ทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับที่เข้ามากดติดตาม กด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้กับ ช่องของผมทั้งสองช่องช่องทางนะครับ คือทาง YouTube ช่อง krunan channel และทางแฟนเพจเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์กับผมก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ มาเรียนกันต่อนะครับ หน้า 69 นะครับ หนังสือ Smile สี่นะครับ ในส่วนที่เป็นหนังสือเรียนนะครับ เข้าในเนื้อหาเนื้อหา <laughs> ออก ออกทองแดงเลยนะครับนะ เนื้อหากันเลยนะครับ นั่นก็คือข้อที่ สาม ก็บอกว่าให้ read ให้อ่าน and และให้ complete ให้ทำให้สมบูรณ์นะครับ the Venn diagram Venn diagram เป็นชื่อของกราฟชนิดหนึ่งนะครับนะ นั่นก็คือรายละเอียด Earth นะครับ Earth แปลว่าโลกนะครับ หรือบางสถานที่ Earth แปลว่าพื้นดินนะครับ โลกนะครับ หรือว่า Blue Planet นะครับ หรือดาวเคราะห์สีฟ้านะครับนะที่เขาเรียกดาวเคราะห์สีฟ้า เพราะว่าพื้นน้ำเนี่ยมันดูไกลๆถ่ายจากดาวเทียมเป็นสีฟ้านะครับ มีน้ำอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับบนโลกของเราเนี่ยถึงเรียกว่าดาวเคราะห์สีฟ้านะครับ Is our home นั่นคือบ้านของเรานั่นเองนะครับ It is about one hundred fifty million kilometers from the sun นะครับเขาบอกว่า it แปลว่ามันนะครับ is ไม่ต้องแปลนะครับนะเพราะ about เป็นคำคุณศัพท์ about แปลว่าประมาณนะครับ มันประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตรนะครับ จากดวงอาทิตย์ก็แปลว่ามันอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์นะครับ โลกของเรานั้น ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตรนะครับ It has got one moon นะครับ โลกของเรานี้มีดวงจันทร์เป็นบริวารนะครับ มีดวงจันทร์หนึ่งดวงนะครับ one moon There are three hundred sixty-five days a year นะครับ ก็ there are แปลว่ามีนะครับ มี สามร้อยหกสิบห้า วันต่อปีนะครับนะก็คือมีปีหนึ่ง สามร้อยหกสิบห้า วัน on Earth บนโลกของเรานะครับ and twenty-four hour นะครับ และมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง in a day ใน หนึ่ง วัน There are แปลว่ามีนะครับ four seasons นะครับ แปลว่า สี่ ฤดูกาลนะครับ on the earth บนโลกของเรา seventy-five percent of Earth is covered with water นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับนะไม่ใช่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ของโลกเรานั้น cover แปลว่าปกคลุมนะครับนะ ถูกปกคลุมไปด้วยน้ำนะครับนะถ้าแปลตามคำศัพท์ ดังนั้นถ้าเราแปลเป็นไทยก็อาจจะแปลว่าโลกของเรานั้นเป็นพื้นน้ำเสีย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างนั้นก็ได้นะครับนะ is cover นะครับ verb to be บวกกริยาช่อง สาม เป็น passive voice นะครับ อันนี้คุณครูสอนให้นักเรียนป .สี่ ฟังไว้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรียนสูงไปก็จะทราบเองว่า passive voice คืออะไร Humans นะครับมนุษย์ and animals และก็สัตว์นั้น live on the earth นะครับ สามารถมีชีวิตอาศัยอยู่บนโลกนี้ได้ นี่ข้อมูลของโลกสั้นๆนะครับ มาดูข้อมูลของดาวอังคารนะครับ Mars แปลว่าดาวอังคาร or แปลว่าหรือนะครับ the red planet เมื่อกี้โลกเรานะครับเขาเรียกว่า blue planet นะครับคือคือดาวเคราะห์สีน้ำเงิน ส่วนดวงดาวอังคารนะครับเขาเรียกว่า red planet นะครับ คือดาวเคราะห์สีแดง เพราะมันถ่ายภาพออกมาแล้วเห็นเป็นสีแดงนะครับ is smaller than Earth นะครับ มันเล็กกว่าโลกนะครับนะ It is about two hundred twenty-eight million kilometers from the sun. มันอยู่ห่างนะครับจากดวงอาทิตย์นะครับ สองร้อยยี่สิบแปด ล้านกิโลเมตรนะครับนะ อยู่ไกลกว่าโลกของเราเยอะนะครับ It has got two moons นะครับ อย่าลืมนะครับนะคุณครูก็ลืมซะแล้วนะครับ ตอนสมัยเรียนว่าดาวอังคารนั้นมีดวงจันทร์เป็นบริวารถึงสองดวงนะครับนะ two moons. There are eight uh, there are six eighty-six days a year นะครับ นี่คุณครูเพิ่งทราบเหมือนกันนะครับนะว่าบนดาวอังคารนั้นมี หกร้อยแปดสิบหก วันต่อปีนะครับ On Mars บนดาวอังคารนะครับมี หกร้อยแปดสิบ แปดสิบหก วันต่อปี และก็มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาทีนะครับต่อวันมากกว่าบนโลกเรา สามสิบเจ็ด นาทีนะครับ Mars has got four seasons นะครับ แล้วก็ดาวอังคารก็มีสี่ฤดูเหมือนกับโลกของเรานั่นแหละนะครับ แต่ there is no water นะครับ in Mars. There is นะครับ แปลว่ามีนะครับ no แปลว่าไม่ มีไม่ในที่นี้ก็คือไม่มีนั่นเองนะครับนะ ไม่มีน้ำนะครับนะในดาวอังคารแม้ถ้ามีน้ำในมนุษย์คงไปอยู่แล้วนะครับนะ โอเคครับ ดังนั้นนี่คือคำแปลนะครับ ข้อมูลระหว่างโลกและดาวอังคาร ตามที่คุณครูแปลให้ฟังไปเมื่อกี้นะครับ ทีนี้มาทำเป็นไดอะแกรมนะครับ ชื่อว่า Venn diagram นะครับคำแปลก็คือ now ตอนนี้ complete ทำให้สมบูรณ์นะครับ diagram ก็คือ diagram แผนภาพนี่นะครับนะ คือด้านซ้ายมือนะครับ สีฟ้าก็คือโลกนะครับนะ สีเหลืองหรือว่าสีแดงก็แล้วแต่นะครับนะ คือดาวอังคาร ที่ต่างกันนะครับนั่นก็คือนะครับ มีดวงจันทร์สองดวงนะครับ ดาวอังคาร ส่วนโลกเรามีดวงจันทร์หนึ่งดวง ที่ดาวอังคารนะครับหกร้อยแปดสิบหกวันนะครับ ปีหนึ่งมีหกร้อยแปดสิบหกวัน โลกของเรามีสามร้อยหกสิบห้าวัน ที่โลกของเรานะครับมาวันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ที่ดาวอังคาร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับ สามสิบเจ็ด นาที ความไกลนะครับจากดวงอาทิตย์นะครับ โลกของเรานั้นไกล หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านกิโลเมตรนะครับ ส่วนดาวอังคารนั้น สองร้อยยี่สิบแปด ล้านกิโลเมตรนะครับ และโลกของเรานั้นประกอบไปด้วยน้ำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ เป็นพื้นน้ำซะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นพื้นดินแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับนะ ส่วนดาวอังคารนั้นเขาไม่ได้บอกนะครับนะว่าเป็นพื้นดินออกเป็นพื้นดินทั้งหมดนะครับโทษทีเพราะว่าไม่มีน้ำนะครับไม่มีพื้นน้ำ นะครับเป็นพื้นดินทั้งหมดเลย ไปนั้นว่าจบหน้าที่ หกสิบเก้า นะครับไปต่อหน้าที่ เจ็ดสิบ เลย
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.